สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้อุ๋งอิ๋งพาเลาะลูกอีสานมาแล้ว พามาหาซื้อปลาหมึกแห้งของแห้งกลับบ้านเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้เชฟแซมได้ปลาหมึกแห้งนะคะหมึกเจาะตา เอามาปิ้งหอมๆสู่พี่สู่น้องเบิ่งมาเด้อพี่น้องผู้ใดนึ่งข้าวเหนียว ผู้ใดมีข้าวใหม่ มาเด้อมากินนำกันจ้า ปิ้งปลาหมึกหอมๆ ตามปกติแล้วตามเทศกาลบ่ว่าสิสงกรานต์ปีใหม่ พี่ๆน้องๆที่มาทำงานต่างแดนต่างจังหวัดกะสินำปลาหมึกแห้งปลาขี้โกแห้ง อาหารทะเลต่างๆ กลับไปฝากพ่อแม่เฮาเนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะจ้าเป็นอ่าความคิดถึงของคนไกลบ้านหมึกแห้งก็มีหลายอย่างพี่น้องหมึกผ่าหมึกแบนหมึกได้เจาะตา มีหลายอย่างพี่น้องจ๋าอ่าผู้ใดอยากกินหยังนำไปฝากพ่อฝากแม่เฮาได้เด้ออันนี้เป็นปลาช่อนทะเลไร้กอ หรือว่าปลาขี้โกบ้านเฮานั่นล่ะจ้า ตัวนี้ก็จะเป็นหมึกกระตอยต้ม อันนี้เป็นของชอบคุณแม่เขียวเลยจ้า เสร็จแล้วเชฟแซมเราก็สินำหางปลากระเบนวงเนาะนำมาย่างจ้าแล้วว่าอ่าอยากกินปลากระเบนย่างพะนะ ตัวนี้จะมีสองชนิดก็คือชนิดแบบเค็มกับชนิดแบบบ่เค็มมามากินนำกันค่ะ